สวัสดีครับคุณผู้ชมน้องๆด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดโลกนิทานอัจฉริยะฟันน้ำนมครับพบกับพี่หมอก้องเป็นประจำเช่นเคยนะครับ เออไม่ต้องตกใจนะฮะที่เห็นพี่ว่าอาจจะดูบวมๆไปนิดนึง <laughs> เพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานี่จัดหนักมากเลยครับมีคนพาไปงานเลี้ยงกินตลอดเลยน้ำหนักขึ้นมาเล็กน้อยนะครับแล้ววันนี้เนี่ยยังจะต้องมาแนะนำเมนูอาหารให้กับน้องๆอีกเพราะฉะนั้นวันนี้พี่ก็เลยเลือกว่าอะไรที่มันเอ่อเบาๆต่อน้ำหนักที่มันจะทะยานขึ้นไปเหมือนกราฟ หุ้นที่กำลังจะขึ้นเลยนะครับก็เอาเบาๆนิดนึงแต่ว่าที่สำคัญคือจะต้องมีประโยชน์ต่อร่างกายครับวันนี้ก็เลยมาเป็นเมนูสลัดกันดีกว่าแต่ว่าสลัดที่พี่จะทำในวันนี้เนี่ยนะครับเป็นสลัดที่น้ำมันจะพิเศษกว่าปกติเพราะมันจะเป็นน้ำสลัดโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ครับเอาละ น่าสนใจแล้วใช่ไหมมาดูกันดีกว่าว่าส่วนผสมของเราจะมีอะไรกันบ้างครับแน่นอนน้ำสลัด โยเกิร์ตสตรอเบอรี่พระเอกของเราก็ต้องเป็นนี่เลยครับสตรอเบอรี่นั่นเองนะครับแล้วก็มีโยเกิร์ตด้วยซึ่งโยเกิร์ตเนี้ยตอนนี้ตามท้องตลาดจะมีขายหลายแบบใช่ไหมครับอาจจะเป็นโยเกิร์ตที่เป็นรสธรรมชาติก็ได้หรือว่าเป็นโยเกิร์ตที่เป็นสตรอเบอรี่ผสมเลยก็ได้นะครับ ไข่แดงต้มสุกไปทำเป็นไข่ต้มซะก่อนแล้วเอาเฉพาะไข่แดงมานะครับสองฟองครับ เกลือใช้ประมาณครึ่งช้อนชาแล้วก็มีน้ำมะนาวสองช้อนชานะครับมีน้ำมันครับแล้วก็น้ำผึ้งด้วยอีกประมาณสองช้อนชาจดสูตรกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับงั้นเริ่มต้นทำกันเลยดีกว่าครับมาเครื่องปั่นพร้อมแล้ว วิธีการทำง่ายๆเลยครับน้องๆเทส่วนผสมทั้งหมดลงไปแล้วก็ปั่นให้เข้ากันนะครับยกเว้นตัวของน้ำมันงาที่เราใช้นะครับเดี๋ยวจะค่อยๆหย่อนไปทีหลังครับวันนี้พี่ขอเลือกเป็นโยเกิร์ตสตรอเบอรี่เลยนะครับหนึ่งถ้วยครับหนึ่งถ้วยที่เขาวางขายกันก็ อันนี้พอดีเลย แล้วก็ไข่แดงต้มสุกนะครับสองฟอง เกลือครึ่งช้อนครับ ใส่ไปเลยครับ มีน้ำมะนาวอีกสองช้อนชา และก็น้ำผึ้งอีกสองช้อนชานะครับ อย่าเพิ่งใส่น้ำมันลงไปนะครับอย่างที่พี่บอกเพราะว่าถ้าเกิดใส่ไปเลยเนี่ยตัวน้ำสลัดมันจะยังไม่ข้นเดี๋ยวเราจะค่อยๆปั่นแล้วค่อยๆใส่ตามไปทีหลัง คือระหว่างที่พี่หมอปั่นเนี่ย เอาละประมาณนี้นะแล้วเราก็ใส่ ตัวของเอ่อน้ำมันลงไปนะครับค่อยๆใส่ลงไป สองช้อน แล้วเราก็ปั่นให้เข้ากันจนเป็นเนื้อน้ำสลัดนะครับ พี่ก็จะเอาน้ำสลัดเนี่ยลงมาเทก่อนนะแยกก่อน จริงๆแล้วจะทำมากจะทำน้อยก็ทำตามส่วนนะครับถ้าเกิดว่าเราจะทานกันหลายคนก็เอาส่วนเนี้ยคูณสองคูณสามไป แล้วก็ เอาสตรอเบอรี่ที่เราหั่นครึ่งไว้เนี่ยมาผสมกับตัวน้ำสลัดครับ เอ๊น้ำสลัดนี้ภาษาอังกฤษเขาใช้คำศัพท์ว่ายังไงนะครับ น้องๆคนไหนทราบบ้าง dressing ใช่ไหม D R E S S I N G dressing แปลว่าน้ำสลัดครับ ถ้าเกิดว่ารับประทานนะสลัดแล้วจะเป็นคนที่สุขภาพดีเอ๊ะคำว่าสุขภาพดีนี่ใช้คำว่า healthy ใช่ไหมครับ H E A L T H Y healthy แปลว่าสุขภาพดีครับผู้หญิงทานก็จะสวยด้วยสวยก็คือคำว่า beautiful ครับ B E A U T I F U L beautiful เพราะฉะนั้นรับประทานน้ำสลัดของพี่แล้ว สุขภาพดีสวยหุ่นดีรับรองฮะ และที่สำคัญเราก็จะได้วิตามินได้ได้แร่ธาตุต่างๆจากตัวของ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ที่เรานำมาทำนะครับอย่างเช่นสตรอเบอรี่เนี่ยก็วิตามินซีสูงสารต้านอนุมูลอิสระก็สูงด้วยนะครับเอาล่ะคลุกให้ เข้ากันนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาผักสดที่เราเตรียมไว้นี่แหละครับ นี่วันนี้มี green oak มี red oak มี head butterhead ด้วย เอาตัวสตรอเบอรี่ที่เรา mix แล้วกับน้ำสลัดนี่แหละใส่ลงไปแล้วก็เดี๋ยวจะไปคลุกอีกทีหนึ่งเราจะไม่ตักใส่ทั้งหมดนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวตัวน้ำสลัดจะเยอะเกินไปเดี๋ยวไม่อร่อย เวลาคลุกก็ไม่ต้องรุนแรงกับมันมากนะครับน้องๆเพราะว่าเดี๋ยวผักช้ำหมดไม่น่ารับประทานนะครับหลายคนบอกว่าเห็นเมนูที่หมอทำวันนี้แล้วแบบโอ้ยมีทั้งผักทั้งผลไม้เลยไม่เอาได้ไหม เราต้องฝึกรับประทานนะครับน้องๆคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องฝึกน้องๆด้วยเพราะว่าทั้งผักทั้งผลไม้นี่มีประโยชน์มากๆเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่สามารถจะรับประทานได้จริงๆทั้งผลไม้ทั้งผักนะครับตอนนี้ก็มีผู้ช่วยแล้วล่ะครับก็คือการที่เขาเอามาเอาของสดแบบนี้มาทำเป็นน้ำผลไม้น้ำผักก็มีนะครับ ทั้งสตรอเบอรี่ทั้งแอปเปิ้ล องุ่นเป็น mixed berry หรือแม้กระทั่งผักโขมเนี่ยตอนนี้ก็มีทำแล้วอย่างเช่นน้ำผลไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทิปโก้ซูเปอร์คิดเนี่ยแหละครับมีทุกรสที่ผมกล่าวมาเลย เอาละ เสร็จแล้ว เดี๋ยว พี่หมอจะเอาไปแต่งจานให้สวยงามพร้อมให้รับประทานได้นะครับ เสร็จแล้ว สลัดน้ำโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ฝีมือผมเองนี่ฝีมือพี่หมอก้องจริงๆนะ น้องๆก็ทำได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ก็ทำให้คนในบ้านรับประทานได้เช่นเดียวกันครับกับเมนูดีๆแบบนี้นะครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับกด subscribe ยังกดก่อนนะเนี่ยกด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 ก่อนอย่าเพิ่งเปลี่ยนกดก่อน subscribe นี่ไงกดกดแล้ว